เออพี่นโมพี่ ผมโดนด่าเพราะด่าเมย์ยับเลยเนี่ยเขาบอกเขาจะเอาเมย์ผมด้วยอะไรไม่รู้เนี่ยพี่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เต็มบบเลยอ่ะ
พอเมาอ่ะใช่ใช่มันเหมือนเหมือนเล่นสี่คิงอ่ะเมื่อกี้ เหมือนอยู่ในสี่คิง
เออเหมือนผมเล่นสี่คิงอยู่แบบว่าขึ้นข้างบนว่า Toxic ร้อยได้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
ไปเคลียร์ศพนี้ก่อน
โดนแล้วโดนแล้ว ฮัลโหลบอสว่าไง ฮัลโหล
แต่ปากแม่งได้ไหมเนี่ย ฮะ
บอสพวก ไปนอนพวกเอ้ย นอนได้แล้วค่อยเล่นพรุ่งนี้เว้ยวันนี้ไม่ไหวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้แหละ
เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรพวกนอนก่อนดีกว่าเชื่อเราดิ
ไม่ก็เนี่ยกูเอากูถามแค่นี้นะมึงตอบคำถามกูเนี่ย
ไม่ไม่พวกเรานายเราว่านายไปนอนดีกว่าพวก
กูกูขอเย็ดกูขอเย็ดเอาน้ำแตกแสบปากแม่มึงได้ไหม
ไปนอนดีกว่าพวก พวกพวกไม่นอนดีกว่าพวกโอ้โหพวก
สัญญาขอทีเดียวจะไม่ยุ่งอีกเลยอะ ได้ไหมได้ไหมขอแตกแสบปากทีเดียวนะอะ
เฮ้ยพวก
กระเด็นโดนหน้าโดนตาโดนอะไรบ้างอะได้ไหม
มันอาจจะเฉลบข้างหน่อยอะเนาะ
ถูกครับแสดงว่าเคยโดนแม่มึงเคยโดนใช่ไหมเนี่ย
เออเว้ย พอไปนอนดีกว่าพวก พอพวกโอ้โห นอนพวก
เขานอนกันน่ะใช่ป่ะ
นอนเว้ยมันโอ้โหเราว่านายพักตอนนี้ได้เว้ย นายไปพักเลยพวกนาย
กูไม่หนีกูเล่นพวกมึง
เฮ้ยนายไม่ได้
กูเล่นเอง
เออไม่เป็นไรพวกนายไม่หนีไม่เป็นไรนายไปพักไงพวก
เนี่ยกูอยู่ตึกแดงมึงบอกเพื่อนมึงมาเลยเนี่ยกูอยู่บนตึกแดงสามขึ้นมาเลยกูจกปูนรอ
โอเคพวกจกปูนรอแล้วพวก
มาเลยมึงขึ้นมาเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้ดู
สวยสวยสวยถ่ายเลย
ก็ไม่ได้เกมมันเอาสผม
พี่ไอพอสมันบ้าแล้วมันบอกจุดมาแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนกันนะพี่
คืออะไรวะ
มันบอกจุดว่ามันมันรวมกันตึกแดงเนี่ยมันมันบ้าแล้วเนี่ย
ศพมันอยู่ในบ้านเราด้วยมา
ใช่มันบอกจุดแล้วพี่มันบอกจุดอะไรร่วงหมดเลยเนี่ย นี่ไงนี่ไง มันลงทวิตแล้วน่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ปิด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 ช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยพอมันเมามันเป็นร่างปีศาจนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ตลอหยองอยู่บ้านวิลลี่ด้วยมามามา
ไอ้เหี้ยพอมันเมามันเป็นร่างปีศาจนะ
ใครอยู่ใกล้มาหน่อย
ถ้าลืมพี่เรา
พอแล้วนะพี่มันจะหมดแล้วพี่ค่อยๆมันจะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่
เอาศพเอาศพเอาศพ
เรากินอะไรกันได้นะ
นึกว่าเรียกผม
กูกินยาแล้ว
ถ้ารูปศพไม่เข้ามาหรอ
ใครบอกมันรวมกันอยู่ตึกแดงกันลองไปสเกลด้วย
เขาถ่ายรูปลงทวิตอ่ะอยู่บนตึกแดง
ใช่มันอยู่ตึกแดง
มันไม่มา
ว่าวะ
มันบอกผมว่ามันจะจกปูนรออ่ะมาเลย
ชิวไป
ไอเวหม่งซะเลย
รอบหน้าถ้ามันสู้แล้วมึงมึงดูด้วยนะถ้ามันไม่มีบัตรอ่ะถ้ามันสู้มึงก็ อุ้มอุ้มแม่งเลยนะไอ้เหี้ย
มันบอกว่าคนในแก๊งมันไม่สู้ไม่เป็นไรแต่มันจะเล่นอ่ะทั้งคืนอ่ะคนเดียวอ่ะ
เออมาเนี่ยเออเรื่องไปนอนละ
ใช่หมายถึงตอนเราดักจุด
ตลอหลังบ้านตลอหลังบ้านสองคนอย่าเพิ่งโจกอย่าเพิ่งโจกตลอหลังบ้านสองคน
ไปแพ้ไฟเดียวงอมกันเลย
ห่อก่อนห่อเอาศพออกไปก่อนห่อแล้วก็เอาศพออกไป
ใช่กับลืมรับสกอร์เลยไอ้เหี้ยเอ้ยพอด
บนบนบนพัน
ไอ้พอดไอ้เหี้ยเอ้ยไปนอนดีกว่าพอดเอ้ยกูเลยเอ็นดูจริงๆไอ้พอดแพ้ทางแจ็คนะแฮชแท็กพอดแพ้ทางแจ็ค กูก็แพ้ทางมันไอ้เหี้ยกูขำอ่ะกูรั่วเลยเนี่ยกูแพ้ทางมันอยู่เนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้ววะ
ขอบคุณครับ
มาครับมาครับผม ขี่นะครับคุณแบ๊ก
ของผมของผม
คู่จินพอแจ็ค
ขึ้นมาช่วยบ้องหน่อย
ไอ้พ่อมันไม่เอาทรงเลยมันจะแตกใส่ปากอะไรเม่กูก็ไม่รู้น่ะ
เพิ่งต้นไปไปไปช่วยเพื่อน
แดงแดงว่า
ไม่มันตำรวจอยู่ชั้นชั้นห้องชั้นห้องห้องนอนอ่ะ
บนตึกแดงไปเอาดีเคสนึง
ใช่ใช่มันหม่งแล้วพี่เคสตึกแดง
เดี๋ยวผมเอาไอ้แจ็คไปเอาให้
ตายแล้วขึ้นไปเอาเลยมีห่อไหม
สวยสวย
ไปข้างในบ้านเพื่อน
มีห่อมีห่อไปเลยมีมีมี
เดี๋ยวบ้านหน่อยข้างนอกเพื่อนผมไปเอาเองพี่เดียว
เออแบงค์ไปเอาดิ
ผมขอเลยพี่สมเลยผมขอเลย
มึงเอามันเลยว่ะให้มันเปิดไมค์ด่าชอบ
เออมันเปิดอยู่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนมันโทรมาคุยมันด่าเละเลยพอมีอะไรไม่สนแล้วแล้วอะ
เดี๋ยวกูเอาไอ้แจ็คไปอุ้ม
มาบอสมา จริงๆคุณ มาครับผม
ในบ้านนี้ให้ผมห่อมันเลย
เดี๋ยววะเอาพอดเอาพอดพวก
ห่อเลยก็ได้เดี๋ยวซ่อมแล้วก่อนครับ
โอ้โหพอดพวกมีห่อไหมผมมีห่อ
พวกอะไรมึงใครพวกมึงเหี้ย มึงไหวปะไอ้เหี้ยแจ็คเหี้ยมาไฟ
มามาพวกไปด้วยกันเว้ย
สนิทกันเลยดิอุ้มกันสนิท
สรุปมึงชื่ออะไรเนี่ยมึงชื่อแจ็คหรือชื่อมะไฟเนี่ย
เออไปพวกเอ้ยไม่เป็นไรพวกไปด้วยกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปไป
เอากูไปตรงกระกลาง
ได้เลย
มึงชื่ออะไรเนี่ยสรุปมึงชื่ออะไรไอ้เหี้ยสรุปเพื่อนมึงเล่นมะขามหรือมะไฟอะไรเนี่ยกูงงหมดแล้วเนี่ย
เออ
ฮะสรุปมึงเล่นมะขามมะไฟหรืออะไรเนี่ยกูงงมึงเหมือนมึงตองหนัง
แจ็คเล่นอุ้มแล้วมันร้อนไปแจ็คเอ้ยอย่าไปหาทำมัน
อันนี้อันนี้ไม้สามไม้ผมสามนี่เท่าไหร่เนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย
จุดมันอยู่ตรงไหน
เออมึงจะมึงจะเอางี้เอางี้พอมึงจะคุยกับเพื่อนกูไหม
ไปรอมันแล้วเว้ยน้องพอแล้วพอแล้ว
คุยกับใครใครเพื่อน
ไม่ไม่กูเพื่อนกูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไอ้แลมโบมันแลมมา
ไอเทลแลมโบกู
ไปวันนี้กูต้อนรับมึงเอง
เดี๋ยวพี่ออกได้ออกนะอีก
ไอ้ต้อนรับมึง
พอพวกนายไปนอนแม่เดี๋ยวเราปล่อยไปก็ได้เนี่ย
นอนอะไรไม่นอนกูไม่นอน
เทลเทลสติสติเทลแลมโบ
เพราะว่านายไปนอนดีกว่าพอ
มันแยกไงอ่ะมันแยกไงอ่ะ
แยกดิแลมโบไม่มีสปอยเลอร์เนี่ย
เขาอินกันหมดแล้วเนี่ย เอาพอเอ้าพอดื้ออ่ะ
ไม่นอนกันหรอแจ๊คบอกว่าเอ้ยมาไฟโทษ
ไม่ไรพอเพื่อนนายจะเรียกอะไรก็ได้เราไม่ไม่ไม่ซี
ไม่เอาดีๆเอาดีๆแล้วสรุปชื่อแจ็คหรือชื่อมะไฟเนี่ยงง
เราเราชื่อมะไฟแต่คนอื่นเรียกเราว่าแจ็ค
ขึ้นไปไงวะ
สบายออกสอง
พอสนายไปนอนไหมพวกเราว่า
ซ่อมซ่อมรถให้ซ่อมรถซ่อม
เอาไว้พวกเดี๋ยวเราปล่อยไปพวก
ซ่อมบ้านหน่อยแล้ว
ไม่ปล่อยไม่ต้องปล่อยอุ้มไปเลย
โอ้พอส
โชว์ฝีมือหน่อยดิโอ้
โอ้พอสเราก็เหนื่อยแล้วพอสเอา
ไม่เหนื่อยหรอกไอ้
โอ้พอสเนาะอะไรวะ พอสก็เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ที่ว่าเหี้ยอะไรเนี่ยขอสภา
เนี่ยแล้วพอสก็ไม่ได้เล่นอ่ะเราอยากให้พอสได้ไปเล่นไง
ไม่เล่นกูไม่ได้ อุ้มเนี่ยสามวันสี่วันเนี่ยอุ้มยาวๆไปเลยกูดีเด็ดกูได้นั่ง เออกูนั่งแบบชิวจัด
โอ้พอสเลยไม่ได้กินข้าวเลยนะพอสสลับกันขี่ไหม
ไม่สลับมึงสลับมึงก็อุ้มไปดิ
เอาพอสเอา พอสเป็นอย่างเงี้ย
นั่นในตรงตึกแดง
ออกออกบ้านออกบ้านเพื่อน
บอกเอาประมูลมาอุ้มได้ปะสี่แปดกูไม่เออดิ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เราเอาไปสองศพแล้วพอส
ใคร
ไม่รู้ไอหัวไอหัวชมพูอ่ะ
ใครถามมึงเนี่ย
สวยบอสสวยสวยบอส สวยบอสพวกโอ้ล่วงกันไป
ไอ้เหี้ยกูเชื่อเลย
กูก็ พอไปนอนไปพวกเราว่านายไม่ไหวแล้วอายุโอเค พอสอายุโอเคพอส อายุโอเค
มันอยู่ตรงข้ามตึกแดงอ่ะ
กูขอสภาคนนึงมาคนนึง
เฮ้ยพอสฮัลโหล
ไม่แล้วแล้ว story นี่มึงเออไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยต้องไปเฝ้าจุด
ไม่เอ่อเลยไปเลย
มันจะมีสองจุดนะบนหลังคาขวาบนกับบนใต้ดิน
กูเห็นน้องไฟเอ๋ออยู่นั่นนะเอ๋อไม่เลิกอ่ะ
พอดีรวยบัตรประกันนะดิพอส
โอ๊ยเอาดิตังมีกี่แสนเนี่ยในตัวมีตังกี่แสนเนี่ยกูถามเลยดิ
ตังมีอยู่สามแสนแต่หมดงานฟาร์มให้อีกสองสามล้านสี่ล้านอ่ะพวก
มึงไม่กูบอกตรงๆนะเว้ยมึงรู้ปะเนี่ยเขาฟาร์มให้สตาร์บอยทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอ
กูมาเข้าแก๊งมายังไม่เคยส่งตังเลยพอสเพื่อน
ก็นั่นแหละก็เงินที่มึงส่งแก๊งกับสตาร์บอยเขาเล่นของฟรีไม่รู้หรอ
กูไม่กูไม่เคยส่งเลยพอสฟังกูดิกูไม่เคยส่งสักบาทเลยแต่เข้าอ่ะ
เสียจัดเลยมึงเนี่ยเท่ากับ งาน
อะไรนะพอส
มึงอะมดงานกูบอกให้ตอนนี้มึงเป็นมดงานอยู่
เออพอสโอ้โห
ในบ้านเยอะเหลือแล้ว
มีตำรวจในบ้านเราเนี่ย
เราไม่เคยส่งตังค์ให้เลยพอส
นั่นแก๊งเฮียอะไรวะไอ้แจ็คไอ้ไอ้มาไฟ
ทีมว่าโล้นไงพวก
ใครไม่รู้ใช่ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
มึงว่ามันจะอยู่รอดปะวะแก๊งนั้นอ่ะ
ได้ข่าวว่าใกล้แตกแล้วนะพวกนะ
อ๋อก็มึงทิ้งแก๊งมาเพื่อมาอยู่ lk แก๊งแตก
สงสัยว่ากูแบบกูตึงจัดเลยแก๊งเลยต้องการตัวเหรออย่างงี้ใช่ปะ
มึงไม่รักน้องๆในแก๊งแล้วก็มาเล่น lk เพื่อมาตีพวกกู
ไอ้พวกน้องๆมันก็ลูกสมุนกู
รถเองมาตีพวกกูไม่ไหวถูกปะ
มันมดงานกูเว้ยพอสฟังกูดิพอส
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
พวกมดงานกูทั้งหลายแหละ
ปล่อยไปเลยเดี๋ยวให้เขามาเอาเอง
พอสแล้วนายจะไปนอนเนี่ยพอส
ไม่นอนเนี่ยมึงอุ้มเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูออกจากตู้เดี๋ยวกูให้อุ้มอีกบัตรประกันกูมีเป็นร้อยใบอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาดิพอสเอ้า ทำไมพอสเป็นอย่างเงี้ยพอสจะเลิกพอสเลิกหม่งเนี่ยตั้งใจเล่นได้ไหมพอส
ไม่สนครับกูมีบัตรประกันร้อยใบมึงอุ้มไม่หมดดิเนี่ยสองร้อยใบเนี่ยกูอุ้มได้ยาวๆเลยกูมีร้อยกว่าใบอ่ะ
เอาพอเอา
ออกกันนะเว้ย
มึงอุ้มกูเลย
ไอ้แบ็คมันใช่
พอก็เป็นซะอย่างเงี้ยแจ็คก็ไม่รู้จะทำไงวะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆนี่แหละ
พอแล้วอย่างงี้พอพอจะยอมหม่งยอมแพ้เหรอเนี่ยพอไม่เอาไม่นุก
หม่งอะไร
ก็พอเริ่มหม่งแล้วเนี่ยอะพอโดนเพื่อนด่าไหมเนี่ย
ไม่อยู่แต่มึงมึงไฟกูไม่อยู่กูเพิ่งมา
พอไปไหนมา
เหมือนเมื่อวาน
รางรถไฟมันอยู่
แค่นั้นไอ้แจ็ค
ข้างๆตึกเลย
มึงไม่มีอะไรเลยมึงยังหม่งไม้กูในบ้านอยู่เลยเมื่อกี้
ตรงไหนนะ
มึงไปย้อนดูของตัวเองนะเฮียว่ามึงหม่งไม้ใครอ่ะ
เมื่อกี้ก่อนกูจะไปหม่งกูเก็บเพิ่มไปสี่ห้าตัวดิพอ
ไม่สุดท้ายคือมึงหม่งกู
เพราะคนเรามันก็ต้องมีตายกันบ้างเว้ยแต่อยู่ที่ว่าฆ่าเยอะหรือไม่เยอะอะพอ
อ๋อ เออเท่ว่ะชอบ
จริง
ไม่ได้สรุปวันนี้ ไอ้บวกสามบัตรฉลาม
อะไรนะพอส
วันนี้มึงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยไม้บวกสามบัตรฉลามเนี่ย
โอ้พอดีดวงดีอะดิพอช่วงเนี้ย
อืมรู้ถูกใช่ปะรู้แล้ว
มันถูกเว้ยช่วงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย ตีแป๊บๆก็ติดแล้ว แต่ถ้าพอสยังไม่เชื่อพอสไปถามคนคุมสอบคนอะไรก็ได้นะว่านี่สอบเองหมดอะ
อ๋อเหรอ
อืมก็ว่าแล้วต้องว่าพอต้องร้องเรื่องนี้อ่ะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่และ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 มา
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
แป๊บนึงนะพอสวอดังมากเลยอะพอสว่ามา
ไอ้ไอ้มะขามคือใครอะ
แล้วมาข่าวเพื่อนเนี่ยนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เมาด้วยกันทุกวันอ่ะ
นั่งข้างๆนั่งเล่นด้วยกัน
เออมันคนละเครื่องกันคนละโต๊ะ
อ๋อ
พวกกันพวกกัน
คืออ๋อไม่ใครใครสอบวลิตมาเนี่ยชื่ออะไรกันนะ
คนไหนอ้วนอ้วนสอบครับผม อ้วนสอบครับให้อ้วนเช็คเลยดีกว่าเสียงอะไรเงี้ยลองไปเช็คดู พร้อมเอเอ
ไม่แล้วกูถามเลยคิดไอชื่อมะไฟนี่เอามาจากไหน
เอามาจากเพื่อนไง ก็อยากใช้ชื่อนี้ไงแต่ก็ตอนแรกเพื่อนมันไม่เล่นแล้วมันเลิกเล่น เอาจริงเราก็ทำครอบครัวชื่อแดนแปดอยู่อีกอีกเมืองหนึ่งเหมือนกันทำให้เพื่อนอ่ะ
เย้
แน่นอน
แดนแปดด้วยเยี่ยโคตรเฟี้ยว
จริงบ้าพอสพูด
มาจัดมาจัด
พอสนใจไหมอ่ะเป็นวัยรุ่นแดนแปดอ่ะพอส
ไม่ ไม่อ่ะเสี่ยว
เอางี้ดีกว่าพอสควรไปนอนนะตอนเนี้ย
ไม่นอนมึงอุ้มกูให้เออเดี๋ยวกูออกตู้มาเดี๋ยวกูให้อุ้มอีก
ไม่เอาพอสไม่อุ้มแล้วไปนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอกูอ่ะยาวๆอ่ะคืนเนี้ย
อุ้ยไม่เอา
เช้าอ่ะ
เอาพอสเอาพอสจะ พอสจะโม่งอย่างเดียวเลย เอางี้ดีกว่าอันนี้พอสไม่ได้กดไม่ได้กดเคสป่ะเนี่ยพอสกดเคสดิ
กดเคสมึงก็เกมดีแจ็คไอ้มาไฟ
เอ้า พอสพอสเลิกโยนได้ไหมพอสเล่นตั้งใจเล่นหน่อยดิ
กดเคสมึงก็เออมึงก็ไปนี่ดิมึงก็เกมดิเฮียลำ
เอาพอเอา
พีแปดอยู่เลย
เอาพอสแต่พีแปดเอาเออไปแล้วอ่ะพอสเอา พอส
รอ
อืม พอสไปนอนไหมพอสเดี๋ยวพาไปนอน
ไม่ไม่นอนไม่นอนนอนอะไรเฮียใครก็นอนกันเฮียเด็กๆก็นอนกัน
บอลวิ่งมาหน้าโรงพยาบาล
พอสกดเคสเอ้าพอสไม่กดเคสพอส โอ้พอสพอสเลิกโยนดิ พอสกดเคสดิพอส
กดไลค์ไม่กด
เอ้าน่าดูดิเอ้าโอ้โหน่าเบื่อไม่เล่นแล้ว พอไม่กดเคสนี่แจ็คไม่เล่นแล้วนะ
ไม่มึงพากูไปหากรุ๊ปใหญ่มึงเดียวกูขอใส่ไก่เหี้ยบวมแบบนี้มา
เอ้ยไม่เอา
บวมอยู่ไหนวะ
อย่าพอสไม่เอาเพื่อน
ไม่เอาเหี้ยบวมมาดิไอ้สัตว์
พอสไม่เอา
ไม่เอาในกูฝากสารมึงไปก็ได้มึงฝากบอกลูกพี่มึงด้วยนะ โอซีก็ได้ได้หมดไอ้เหี้ยบวม
เอ้ยเอาพี่พอสไม่เอาพอส
ไม่พอใจแจ้งกูได้หมด
พอสไม่เอาเราอยากเล่นกับนายอยู่เว้ยนายจะ
กูไม่อยากเล่น
เอ้าไอ้เหี้ยเสียใจว่ะ
กูขี้เกียจเล่นละไอ้เหี้ย
เอาพอส ถ้านายไม่เล่นแล้วเราจะอยู่คุยกับใครอะดูดิมีนายคนเดียวเลยที่คุยกับเราตอนเนี้ย
เพื่อนมึงสี่สิบคนน่ะไอ้เหี้ยแก๊งมึงอีกน่ะ
เราอยากคุยกับนายไงพอสเอ้า
ไม่คุยแล้วเลิก
เอาพอส เราเราเซ็งว่ะเราหมดไฟเล่นแล้วว่ะ
กูไม่จับเคที่ไปกูไม่จับถุงทิปมึงที่สอนอมึงคิดดูแบบแค่นั้นแหละไอ้แจ๊ค
เอ้าเอาพอส
ใช่ปะ
ตอนไหนวะพอส
มึงจำกูได้ปะมึงจำกูได้ปะกูเป็นตำรวจมึงจำกูได้ปะ
จำไม่ได้พอสเพื่อน
ที่มึงไปปล้นกันสามคนน่ะสอนอทะเลทรายอ่ะ
ไปปล้นสามคน
ที่มึงที่มึงพกงานใหญ่อ่ะงานถุงอ่ะงานถุงอ่ะ
อ๋อ เอามึงเป็นตำรวจเหรอพอส เฮ้ย ใช่เหรอ
เออมึงจำกูได้ปะล่ะอ่ะมึงถามโอมาดิอ่ะ
เอาดีเอาใช่เหรอที่ว่าเป็นตำรวจที่ว่าจะเมาด้วยเลยเหรอใช่ไหม
เออ
อ้าวพอสพวกโอ้โห
ไม่มึงไม่ต้องขับแล้วปวดหัวมึงจอดเฉยๆ
เออได้ได้เดี๋ยวไปหาที่คุยกันดีกว่าพอสไปที่ไหนดี
ไม่คุยแล้วเหนื่อยไอ้เหี้ย
เอ้าพอสเอ้าที่จะคุยด้วยพอสเป็นอย่างเงี้ย พอสเป็นอะไรอ่ะแจ็คไม่เข้าใจเลย เอางี้พอสเดี๋ยวเราพาไปหาคนอื่นไปไหมหรือนายจะคุยกับเราดีพอสพวก เอาพอส พอส พอสตื่นพอส
มึงพากูไปหาอูเกลพี่ชายมึงอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวนายไปด่าอะไรกันอีกไม่เอาเราไม่อยากให้มีเรื่องกัน
น่ะไอ้เหี้ยบวมอ่ะไปเรียกมาดิ
เฮ้ยพอส
เหี้ยนิ้วแม่งบวมกว่านิ้วตีนกูอีกไอ้สัตว์
อ่าพอสเดี๋ยวเราฝากสารให้นะโอเคไหมอ่ะพอสพูดมาว่าจะให้เราฝากว่าอะไรเลยเดี๋ยวเราบอกให้
ตรงอีโก้พี่สะพาน
สุดรางน้ำหลังสอนออ่ะ
เอาพอสเร็วพอสฝากสารเร็ว
ไม่ต้องฝากสารหรอกมึงเรียก
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วก็ส่งไปสงบสติอารมณ์โอ๊ยตำรวจมาอีก
เอาเลยพอเลยรถส่งน้ำแล้ว ไอ้แบ๊กมึงออกนอกเมืองเหรอแบ๊ก
เออกลัวไปหา
มาแล้ว
เดี๋ยวนะเนี่ย
พี่โยนทิ้งไปแล้วไอ้ที่ปล้นมา
เฮ้ยเค้กกูไม่ได้กดนะเนี่ย อะไรเนี่ย ตำรวจมาได้ไงเนี่ย
พอสคงจะดวงดี
อยู่อยู่ตายตายตาย
รอดปะเนี่ย
กูได้ตบแล้วกูได้ตบแล้ว
ใครใครโดนไล่ในเมืองอ่ะแก๊งไล่
พี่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 โดนไล่พี่โดนไล่
พี่พี่ช่วยเพื่อนในเมืองหน่อย
โง่จังวะไอ้เหี้ยจะรอดอยู่แล้ว
ค่าค่าค่าแบล็คลิสต์มันเท่าไหร่อ่ะมึงเคลียร์ค่าแบล็คลิสต์ตอนนี้เราโดนแบล็คลิสต์ลงมา
เอาพอที่เฮ้ยกูจะไม่ได้คุยกับพอสแล้วเหรอวะเนี่ย
แล้วก็พลิกกระโยนทิ้งไปหมดแล้ว
โอ้พอสกูไม่ได้คุยกับมึงแล้วว่ะพวก
ทิ้งไปหมดแล้วโยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
เอาหน่อยคนนึงได้ป่ะเอาหน่อยคนนึง
เหนือว่ะ
ยกล็อกเองอ่ะ วางไม่หรอ
พอสกูไม่ได้คุยกับมึงแล้วว่ะพอส
เว้ยเว้ยเว้ยมามามามันหนีไปแล้ว
ขึ้นฝั่งแล้วขึ้นฝั่งแล้ว
ล็อกให้หน่อยดิกดล็อกให้หน่อยดิฟูฟู
กูเห็นอยู่ที่มันจะขึ้นแล้ว
ระเบิดบ้านหนึ่งแป๊บนึงอาแป๊บนึงระเบิดบ้านอันเดียวกับบ้านเราเลย
พี่ตั้งขามาคืนอ่ะ ออกหลังบ้านนะ
แบงค์มาเนี่ยสะพานมึงขึ้นมาดิ
ขับลงมาได้ไหมครับวิ่งอยู่
อันไหนปะ
มาแล้วเพื่อนอย่าอาอาตลอสองคัน
แบงค์
เอาไปดักหลังบ้านแล้ววนมาได้ไหม คือหลอกพี่เมื่อกี้ใครเดินในเมือง
โอ้ยไม่เอ๋ออีก ไอ้เหี้ย บัตรประกันมีกับสองร้อยใบเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าใบอ่ะ
พอสใจเย็นดิพอสเอ้า พอสพูดเนี่ยพอสพูดไงเลยไม่เอ๋ยเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่เบื่อว่ะเว้ย
ไอ้เหี้ยละปะเนี่ย
โอ้โอ้ เจอกันว่ะพอสไอ้เหี้ยเราอดคุยกันแล้วว่ะ
ก็ยิงยางกู
เหี้ยอย่างกากเลยว่ะ
เนี่ยโลกเนี่ยไปเว
ตำรวจเอาเขาไปนอนแน่ตำรวจ
ยิงยางมึงทำไมเลย
ไหวปะเนี่ย
ไปไปเกี้ยวไปเกี้ยวไปเกี้ยว
โด นฮอแท็กคนหน่อย
แป๊บนึงกูเอาน้ำก่อน เอาน้ำแป๊บ
ตำรวจบ้างเลย
โอ้ยพี่ละ
โอ้ยอย่าโดนอุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อยครับ
ไปส่งเอารถหน่อยดิ
เจอไหมครับเจอไหม
อุ้มหน่อยครับอุ้มหน่อย
มึงอะไปไหนไอ้สัตว์ไอ้แบ๊ก
โรงพยาบาลครับเจอกันโรงพยาบาลเจอกันโรงพยาบาลครับ
เฮ้ยคนดูมาดูอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยเอากูลงมีมปะเนี่ยพอสแจ็ค
เจอเปล่า